If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
มิเกล อาเตต้าออกมาเผยว่ากาเบรียล เจซุสและโทมัส ปาเตต้องพัก 2-3 สัปดาห์ มิเกล อาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของกาเบรียล เจซุสและโทมัส ปาเตสำหรับทั้งคู่อาจจะต้องพัก 2-3 สัปดาห์ กาเบรียล เจซุสผลสแกนแสดงให้เห็นว่ากล้ามเนื้อได้รับบาดเจ็บ และเราอาจจะต้องเสียเขา 2-3 สัปดาห์อีกครั้ง และโทมัส ปาเตเขามีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ และเราก็คาดว่าเขาอาจจะต้องพัก 2-3 สัปดาห์ เก็บตกหลังเกมปืนใหญ่ต้อนรับน้องใหม่ เปิดบ้านถล่มเชฟฟิลด์5-0 ปืนใหญ่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการเปิดแผลแรกในเกมนี้ ก่อนจะดาหน้าบุกแหลกและทุบเชฟฟิลด์แบบขาดลอย ไล่ลาตำแหน่งจ่าฝูงกันต่อไป โอกาสของตัวสำรอง ปืนใหญ่ปรับทัพหลายตำแหน่งในเกมนี้จากการที่ต้องการพักทีมบางส่วน ก่อนเข้าสู่ช่วงเวลาฮารุโหดกับการลงเล่น 4 เกม ภายใน 11 วันในช่วงเดือนพฤศจิกายนทำให้ทีมชุดนี้จึงกลายเป็นทีมชุดผสมที่เป็นโอกาสของนักเตะสำรอง ที่ต้องการเวลาในสนามลงแข่งขันกันหลายตำแหน่ง และส่งผลกับรูปเกมของทัพปืนใหญ่อยู่พอสมควร ความไม่ลงตัวของทีมเจ้าบ้าน และเกมรับของทีมเยือน ทีมเจ้าบ้านกับการเปลี่ยนตัวสำรอง ผสมลงสนามในเกมนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือความไม่ลงตัวในการเซตเกมรุกในช่วง 45 นาทีแรก และทีมปืนใหญ่สามารถตั้งเกมบุกได้ แต่ทีมไม่ไหลลื่นมากพอ คุณภาพในการเข้าทำในช่วง 30 นาทีมีเพียง 2 ครั้งเท่านั้น ความเข้าใจเกมของนักเตะก็ยังคงสร้างปัญหาให้กับทีมต่อไป ยิ่งมาเจอกับทีมเยือนน้องใหม่ ที่ต้องการคะแนนกลับบ้าน และเลือกซื้อเกมรับที่เหนียวแน่นไว้ก่อน ยิ่งทำให้เกมนี้ไม่ง่ายนัก ประตูแรกเปลี่ยนเกม การได้ประตูแรกของปืนใหญ่ในเกมนี้ สร้างความแตกต่างในเกมนี้อย่างมาก เพราะมันหมายถึงการปลดล็อกของเจ้าบ้าน และการต้องเปลี่ยนแผนของทีมเยือน และทำให้เห็นได้ชัดว่าสถานการณ์ของทีมเยือนยังเป็นทีมที่เต็มไปด้วยปัญหา ในการรับมือกับเกมลีกที่พวกเขากลับมาอีกครั้ง เพราะพวกเขาไม่สามารถตั้งเกมรุกได้อย่างที่ควรจะเป็น และยิ่งเล่นยิ่งหายไปจากเกมก่อนที่สุดท้ายประตูจะไหลมาเทมา และกลายเป็นเกมขาดกระจุยในที่สุด เอ็นเคเทียกับแฮตทริกกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ถูกวิจารณ์มาตลอดกับผลงานไม่มีความแน่นอน และหลายครั้งไม่สามารถสร้างความแตกต่างในเกมได้ แต่ไม่ใช่กับเกมนี้ที่ยิงประตูแรกที่ปลดล็อกทั้งเกม ก่อนจะมาบวกอีก 2 ประตูในช่วงครึ่งหลังที่ทำให้เขาได้แฮตทริกแรกของตนเอง ในเกมลีกเมืองผู้ดี ได้ลูกบอลกลับบ้านเป็นครั้งแรกในการเล่นลีกสูงสุด มิเกล อาเตต้าออกมาชื่นชมเอ็นเคเทียกับผลงานระดับท็อป มิเกล อาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ออกมาชื่นชมเอ็นเคเทียสร้างผลงานระดับท็อปหลังระเบิดแฮตทริกพาทีมไล่ถล่มเชฟฟิลด์5-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เอ็นเคเทียได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้ง หลังกาเบรียลเจซุสต้องพัก 2-3 สัปดาห์ เนื่องจากปัญหาบาดเจ็บแฮมสตริง และกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ก็ไม่ทำให้ผู้จัดการทีมชาวสเปนต้องผิดหวัง ระเบิดฟอร์มโหดยิง 3 ประตูแรก ให้ทีมนำห่าง 3-0 ก่อนจบเกมโดยชัยชนะ 5-0 สำหรับตัวผมเขาอยู่ในระดับท็อป อาเตต้ากล่าว เขาเล่นเป็นตัวจริง 8 จาก 10 เกมในลีก มันบอกได้เป็นอย่างดีว่า เราเชื่อมั่นในตัวเขามากแค่ไหน ผมเชื่อใจเขามากแค่ไหน และความสำคัญที่เขามีต่อทีม ผมแฮปปี้กับฟอร์มของเขามากกับนักเตะจากทีมเยาวชน สู่ประสบการณ์การทำแฮตทริกในระดับลีกสูงสุด เขาต้องเสพความสุขในช่วงเวลานี้ให้เต็มที่ เขาสมควรได้รับมันและหวังว่าจะมีอะไรตามมาอีกมากมาย สายตาของเขามองไปที่การทำประตู ถ้าคุณมองไปที่สถิติกับตัวของเขาใน 10 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่เขาทำมันน่าทึ่งมาก เขาต้องการเวลาและต้องการโอกาส ซึ่งถ้าเขาได้รับมัน เขาจะทำประตูได้อย่างแน่นอน เอ็นเคเทียยิ้ม ซอยแฮตทริกได้ เอ็นเคเทียกองหน้าของปืนใหญ่ออกมาเผยว่าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมาก หลังจากทำแฮตทริกในนัดที่ผ่านมา ทีมปืนใหญ่เปิดบ้านถล่มเชฟฟิลด์ 5-0 ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยในตอนนี้ทีมปืนใหญ่ตามหลังทีมสเปอร์ที่เป็นจ่าฝูงอยู่ 2 คะแนน หลังจากผ่านไป 10 นัด มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มันไม่ง่ายเลย ในช่วงเดือนก่อน ผมเพิ่งเสียคุณป้าไป ผมต้องการอุทิศทั้ง 3 ประตูนี้ให้กับท่าน ครอบครัวของท่านเดินทางมาที่นี่มาเพื่อชมเกมนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมาก กองหน้าที่ทำแฮตทริกในนัดดังกล่าวออกมาให้สัมภาษณ์ ในเกมนี้มันเป็นเกมที่ต้องอาศัยความอดทน เล่นแบบมีวินัย ไม่เสียสมาธิสำหรับประตูแรกมันเป็นบอลจากดีแคมไรและการจับบอลที่ดี ซึ่งจบด้วยการยิงประตูด้วยตัวของผมเอง สำหรับประตูที่ 2 ผมคิดว่ามันใสสะอาด แต่มันไม่เคยเป็นเรื่องดีเลย เมื่อมีจอสีม่วง VAR ที่โผล่ขึ้นมา ประตูที่ 3 มันมหัศจรรย์มาก ยิงได้อย่างยอดเยี่ยม และเป็นช่วงเวลาที่พิเศษ สัญชาตญาณแรกของผมคือการเข้าไปจับบอลและเดินเข้าไป แต่ VAR เขาเรียกจุดโทษได้ และมันเป็นช่วงเวลาที่ดีทุกอย่างเกี่ยวกับการเป็นนักเตะของทีม มันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะได้โอกาส และเขายิงไม่พลาด มิเกลอาเตต้าพอใจกับปืนใหญ่พัฒนาในเกม มิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ออกมาเผยว่าตนเองพอใจกับผลงานของลูกทีมที่พัฒนาขึ้นระหว่างเกม โดยเฉพาะการสร้างโอกาสและการยิงประตูที่ยอดเยี่ยมดีกว่าในช่วง 25 นาทีแรก ปืนใหญ่เปิดบ้านถล่มเชฟฟิลด์ 5-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยในตอนนี้ทีมปืนใหญ่ไล่ตามทีมสเปอร์ที่เป็นจ่าฝูงอยู่ 2 คะแนนหลังจากผ่านไป 10 นัด หลังจบเกมที่เอมิเรตสเตเดียม ทางมิเกลอาเตต้าออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเกมล่าสุด โดยออกมาระบุว่าทีมเล่นอย่างอดทนและค่อยๆ พัฒนาผลงานการเล่นให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับพวกเรามีสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอารมณ์ เดินทางออกไปเยือน เพื่อลงแข่งขัน 2 เกมที่ยากลำบาก และในวันนี้เป็นบริบทที่แตกต่างออกไป ผู้จัดการทีมชาวสเปนออกมาให้สัมภาษณ์ อย่างไรก็ตามทีมเชฟฟิลด์กำลังต่อสู้เพื่อตัวพวกเขาเอง พวกเขาเป็นทีมที่มีระบบและบรรดาทีมใหญ่ ต้องเจอความยากลำบากในการเอาชนะพวกเขา พวกเราต้องอดทน แต่ยังรวมไปถึงการทำหลายสิ่งให้ดีขึ้น จากในช่วง 10-25 นาทีแรก พวกเราต้องบุกพวกเขาให้ดีกว่าเดิม และเล่นในเกมที่พวกเราต้องการ ปืนใหญ่เตรียมจับตัวรุกดาวรุ่ง ขยายสัญญายาว ปืนใหญ่กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ ในการขยายสัญญาฉบับใหม่กับดูเบอรี่ มิดฟิลด์ตัวรุกอนาคตไกลในเร็ววันนี้ หลังจากนักเตะจะหมดสัญญาในปี 2024 สำหรับดูเบอรี่ได้รับการชื่นชมจากมิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ และทีมสตาฟโค้ชว่า เป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่มากพรสวรรค์ที่สุดของทีมปืนใหญ่ และมีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นแข้งระดับท็อปได้ในอนาคต ในปัจจุบันดาวเตะวัย 18 ปี เหลือสัญญากับปืนใหญ่แค่ปีเดียว ซึ่งทำให้มีรายงานข่าวว่ามิเกลอาเตต้าเตรียมเข้าหารือกับบอร์ดบริหารของสโมสร ให้จับดูเบอรี่ต่อสัญญาฉบับใหม่ให้ได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียนักเตะไปแบบฟรีค่าตัวในอนาคต อย่างไรก็ตามดูเบอรี่เขาเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุก ทั้งกองกลางเบอร์ 10 และตัวริมเส้น โดยช่วงที่ผ่านมาเขามีโอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของทัพปืนใหญ่ไปแล้ว ทั้งหมด 4 เกมซัดไป 2 ประตู สำหรับดูเบอรี่ติดทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนมาแล้วทุกชุดไล่ตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีและ 19 ปี